สักขวด
เราก็จะมารีวิวนะคะ การปลดล็อกหน้าจอของ p a j e r o ปี 2020 นะคะ จอตัวท็อปกล้องรอบคันนะคะ อะเลี้ยวเข้าเนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้านี่เลี้ยวเข้านี่ช่องทางการ test ของหนู แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าพอจะใช้ความเร็วได้ก็ใช้ใช้ดูนะคะแต่เราจะได้รู้ว่ามันปลดล็อกเรียบร้อย ไฟล์ภาพเอามาแต่ใดนะคะ พี่เขาใช้เป็น USB นะคะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถลิงก์ภาพขึ้นจอได้โดยการใช้สายตัวนี้นะคะ อันนี้เขาแถมหรือไงพี่
ครับใช่
อ๋อเขาแถมมาบางคันที่ไม่ได้ไปตามเลยนะคะ <laughs> อ่านี่นะคะปลดล็อกสมบูรณ์แบบ
คือ อันนี้ไฟล์ไฟล์เสียงมันน่าจะไม่รองรับ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีหลายนามสกุล เราต้องไปให้ support ไฟล์เสียงปกติเนาะ ถ้าเราใช้เป็นพวกจอทั่วไป เราจะใช้ MX Player ในการแปลงแปลงเสียง แต่ตัวนี้มันลงไม่ได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าค่ะ นี่นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการลิงก์มือถือถามว่าปลดล็อกแล้วทำอะไรได้นะคะ ปลดล็อกแล้วก็ดู DVD ได้อย่างนี้ ไม่ใช่สิ เรียกว่าดู USB เลี้ยวซ้ายนี่นะคะนะดูไฟล์ภาพวิดีโอนะคะ ส่วนดูไฟล์อะไรได้นั้น อืมมันมันเยอะนะคะ ลูกค้าลองแปลงมาลองใช้ดูนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการลิงก์มือถือนะคะ นี่เซลล์ก็จะมีแถมแบบนี้มาให้นะคะสำหรับเสียบช่อง HDMI แล้วก็เสียบมือถือนะคะ เราก็จะลิงก์ภาพต่างๆ ของมือถือขึ้นจอได้นะคะ ยกเว้น YouTube ที่ไม่ออกจอเพดานนะคะ เท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ มันจบเรื่องนะ ไม่ใช่ว่ามันปลดไม่ได้ <laughs> นี่เรียบร้อยนะคะสำหรับการปลดล็อก นี่เสร็จเรียบร้อย ทีนี้รบกวนลิงก์ให้หนูดูหน่อยค่ะ เพื่อเป็นวิทยาทานกับพี่ๆเพื่อนๆ ทั้งหลายชึบดึง อะมาดูกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะลิงก์นะ หน้าจอของ p a j e r o 2020 นี่ต้องมีสายแบบนี้ใครไม่ได้ไปทวงเซลล์เลยเดอร์ เอาต้องเสียบเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
มันอันนี้เป็นเป็นเป็นไฟเลี้ยงครับ
อ๋อ นี่เสียบเข้าอย่างนี้นะคะ อืมฮานะคะ เอา USB เสียบเข้าหนึ่งช่อง HDMI หนึ่งช่อง อ่า ไฟกระพริบที่นี่ แล้วมือถือมือถือ อันนี้ต้องต้องเปิดเป็นช่องไหนไหมคะ ต้องกด phone ไหมคะ หรือ media อ่า กดไปที่ media นะคะ
เนี่ยอันนี้เชื่อมเชื่อมก่อนเชื่อม
แล้วมาที่มือถือ อ่าเชื่อมต่อ
ก็ก็เหมือนเหมือนเราเชื่อมทีวีที่บ้านนะครับ
อ่า อ่า สะท้อนหน้าจอ โหมด CarPlay อ่า
แล้วก็เลือกที่ HDMI
อ่า เลือกที่ HDMI นะ มาแล้วนะ เสร็จแล้ว นี่เราก็มาจับคู่กันแหม จับคู่กันแล้วก็รอค่ะ จับคู่กับมือถือเพราะฉะนั้นมือถือนะคะ ต้องมีระบบ CarPlay Play to สะท้อนหน้าจอ ถูกไหมคะ พูดง่ายๆ อ่า เรียบร้อยแล้วนี่
อ่าลอง
เล่น YouTube ทีนี้
ดูนะ
ตะหลิงติงติง
อ่ะขาวไว้ก็ได้
อ่า ดูข่าวดูข่าวค่ะเสียงออกทางไหนคะ ออกทางบลูทูธไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเคนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดอยากจะลิงก์นะ ท่านต้องลิงก์บลูทูธก่อนนะคะ เปิดเสียงเสียงจะเข้าผ่านบลูทูธนะ ภาพผ่านการสะท้อน Mirror Link Mirror Link แบบ Play to
เอา ออกออก
นะครับอยู่กับผมตาพัทรพลนิธิ
ทั้งอ่ะทั้งภาพทั้งเสียงอะครับ
อ่าออกทั้งภาพทั้งเสียง
วรพล
ไม่อ่ะไม่
กดในนี้ได้ไหม
คิดว่าไม่ได้นะครับ
อ่า ชัดเจนนะคะ กดในมือถือเราได้นะคะ บังคับผ่านมือถือเรานะคะ แต่กดบนหน้าจอไม่ได้ อะสำหรับ
นี่เป็นสองแถวสีส้มคันนี้ครับ สภาพด้านหน้ารถด้านขวาเนี่ยพังยับนะครับ
นี่
เพราะว่าชนเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์สีแดงคันเมื่อสักครู่
กดในนี้ไม่ได้ต้องกดในนี้อย่างเดียว
แต่ว่า
อ่าโอเค
เพราะว่าถ้าอ่าถ้าเรากดแบบ
คือนายทวินสุขสิริฮะ
จ้ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับยืนรอ
เน็กในนี้ได้นะหมายหมายถึงแบบ
เน็กอ๋อใช่
ให้การกับเจ้าหน้าที่
เน็กได้
ก็ให้การบอกว่าตอนแรกเนี่ยรถติดไฟแดงอยู่
เน็ก อ่า เน็กได้เพราะว่าเจ้าตัวนี้มัน
แต่ว่าสองแถวเนี่ยเขาบอกว่าไฟเขียวเขาขึ้นแล้ว เขาก็เลยออกตัวมา
เน็กได้เพลง ถ้าเป็นเพลงเป็นอัลบั้มเน็กได้ค่ะ
ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์สีแดงที่สามแม่ลูกขี่ซ้อนท้ายกันมาเนี่ยฝ่าไฟแดง อันนี้คนขับรถสองแถวเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับ
เน็กได้ถ้าเป็นเพลงเป็นอัลบั้มรวม
ก็เลยเบรกไม่ทันครับพุ่งเข้าชนอย่างจัง
อ่า มันน่าจะเน็กได้เป็นอัลบั้มรวมแต่ถ้าไม่ใช่อัลบั้มรวมไม่น่าจะเน็กได้
ก็มีผู้เสียชีวิตอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ทันทีหนึ่งศพคือเด็กชายเจ็ดขวบ
เหมือน
แล้วก็แม่กับลูกสาวเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหมือนวันก่อนผม เปิดตอนอ่าตอนที่มันยังไม่ได้ออกออกออกหน้าจอแบบเนี้ยเหมือน
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ไม่ยากแล้วครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
อะ
อ่าเหมือนมันจะเน็กได้
ไฟเขียวไฟแดง
อ่า
ตรวจสอบได้ไม่ซับซ้อนอยู่แล้ว
ถ้าเป็นเพลงหนูว่ามันน่าจะเน็กได้
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายต่อไปครับ
อ่าไม่ตัดนะคะ ชึบชึบชึบอะระวังรถเขียวข้างหลังค่ะ
อืมไปเจอหัวจรวด
อะ
RPG 30ลูกฝังอยู่นะคะ
ชึบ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 อ่าเห็นไหมคะมันก็เล่นต่อได้เลย
ก็ต้องตามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาจัดการเก็บกู้กันสักนิดหนึ่งค่ะ
ร้อยนะคะ รีวิวการปลดล็อกของแม่ค้านะคะ อันนี้แม่ค้าก็ใช้ชุดปลดล็อกแบบ CAN bus นะคะ ไม่ต้องใช้สวิตช์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ดูแล้วว่าทำอะไรได้บ้างท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ